Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
เย
วันเกิดน้อง
้ อือฮะแล้ว
ซื้อเค้กทันจิโร่มีมีตัวทันจิโร่นั่งอยู่ด้วย
หรอ
ใช่ถือดาบ
เดี๋ยวเราไปติดตามกันนะ
ถือดาบด้วย
เดี๋ยวรีวิว
เพื่อนๆดูท่ากิน
อ่า รีวิว โกโก้ คุณยายอ้อย สามชาเป็นไง
เย็นฟัน
โอ้ย รสชาติเป็นไงบ้าง
หวานเย็นชื่นใจ
โอ้ฐานเย็นชื่นใจ
มันเนี่ย
หือ
ว้าก็มันเนี่ย
รับเข้าสู่ปาร์ตี้ เย่หน่อยเร็วเย่ เอาไหนวันนี้วันเกิดใครครับ วันเกิดใครยกมือหน่อยวันเกิดน้องยิ้มเราก็มีปาร์ตี้ อันนี้เขาเรียกอะไรบ้างเนี่ย
อันนี้คือ อันนี้คือชีสบอล
ชีสบอล
ชีสบอลอะไรอีกคะ
นักเก็ต
นักเก็ตแล้วอะไรอีก
นักเก็ตแล้วนี่คือเฟรนช์ฟราย
เฟรนช์ฟรายว้า
เอา
ว
จะกินชีสบอลโอ้
โอเค
เมื่อไรจะได้เป่าเค้กเนี่ย
เดี๋ยวสักพักเราจะเป่าเค้กอ่ะเดี๋ยวเราให้กินของว่างก่อนเนาะ อ่ะไหนใครจะกินอะไรเอ่ย ยายไหมเอาอะไรคะ
จิ้มซอสยังไงอู้ร้อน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 มันร้อนมันร้อน็
ยายไหมเอาอะไรนักเก็ต อ่ะยายไหมนักเก ต
ยังไม่ถึงอยู่ไกลกันเจลลี่
อ่าอมยิ้มเอาอะไร อมยิ้มอะไรคะ
จะกินเค้ก
ฮะ อ่ะรอกินเค้กอ่ะแล้วเฟรลี่จะกินอะไรอ่ะเฟรลี่กินน้ำอัดลมไปละวันนี้ตามใจหนึ่งวันให้กินน้ำอัดลมหนึ่งวันนะครับ
Okay.
มันร้อนเหรอคะอ่ะเดี๋ยวรอมันเย็นก่อนเนาะ
ด้วยอันนี้
ร้องเพลง Happy Birthday กันนะคะ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
โฮ เดี๋ยวพี่ขอกินหัวนะ
ว้าวเค้กวันเกิดใครเอ่ยอ่ะพร้อมหรือยังคร
งั้นงั้นเดี๋ยวเราขอกินตัว
เฮ้ยขอกินหัวนำ
ับ
บอฟฟี่กินผม
กินหนาบุญ
อ่ะ แบ่งกันแล้วเหรอยังไม่ได้เป่าเลย
ยังไม่ได้กิน
อ่ะพร้อมหรือยังคะ
คนเดียวเร็ว
พร้อมหรือยัง
ตอนพร้อมแล้วค่ะ
อ่ะพร้อมแล้วร้องเพลงได้ค่ะ
มันเหมือนเลย
Happy birthday to you Happy birthday
Birthday to you Birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
Happy birthday อ่าเป่าเลยครับใครจะเป็นคนเป่าน้องยิ้มเป่าเย้
เอาเปียกเอาก่อนนี้
อ่าเป่าเค้กเรียบร้อยแล้วกินได้
จะเป่าเค้ก น้องน้องขอกินตัว
เฮ้ยตัวกินได้เหรอ
ได้
อ่ากินได้นะอ่าอ่าอ่า อ่าแบ่งกันเลย
เดี๋ยวไปหาหัวให้เดี๋ยวไปไปหาออก
อ่ะ
เนี่ยเฟรียงกินผมเลยบอกแต่แต่น้องอยากกิน
ฮะเดี๋ยวมันเป็นของเล่น
ตัว
มันไม่ใช่ของกินมันเป็นของเล่น
เฮ้ยมันกินได้เหรอ
ได้อุ้ยมันหอมหอมค่ะ
มันกินแม่ได้
แม่ว่ามันกินไม่ได้แน่นอน
มันก็ได้เป็นของเล่น
ลองลองชิมดิ
ลองเฮ้ย
ไม่เอาไม่เอา
อันนี้ช็อกโกแลตหยิบเลย
แมงอะไรอ่ะมันมา
อืม
กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นางยิ้มด้วยนะครับบ๊ายบาย ผู้อยู่ ผู้อยู่